สวัสดีครับพวกเราขบวนการ3 บาท 50 และนี่คือช่วง
3 บาท 50
Six Studio นะครับผมวันนี้ตื่นเต้นอีกแล้ว
Six Studio
ผมจะบอกว่าวันนี้ตื่นเต้นมากแล้วก็ได้รับเกียรติมากจากนักร้องคนนี้ที่เรา ร้องเพลงเขามาใช้เพลงเขาร้องกลางคืนมา
ใช่
ตั้งแต่วงเรายังไม่มีเลยตัวนิดเดียวแต่เสียงมหาศาลพลังงานมากเจอเขาเลยดีกว่า
ใครครับ
รอมานานครับพี่บีพีระพัฒน์ครับผม
บีพีระพัฒน์เจ้าของเสียงร้องสไตล์ R&B ภายใต้หน้ากากเสือจากกัว ส่งซิงเกิลใหม่เอาใจคน in love นานนาน
พี่บีครับ
ครับ ครับผม
พี่บีหน้าเด็กมาก
ครับ
หน้าเล็กกระจุ๋มกระจิ๋มทำไมพี่บีดูแลตัวเองยังไงพี่ออกกำลังกายไหม
กระจุ๋มกระจิ๋ม ออกสิครับ
แล้วก
เยอะด้ว็ยออกอาทิตย์หนึ่งก็มี3 วันเป็นต้นไปอ่ะ
ถ้านับกันจริงๆแล้วพี่บีอยู่ในวงการเพลงร้องเพลงมากี่ปีแล้วเนี่ยพี่
จริงๆใช่ไหม
ครับ
19 ปีโอ
19 ปีตอนนั้นถ้า19
้
ปีพี่บีร้องเพลงปุ๊บตอนนั้นผมยังจบปวชใหม่ๆคุยเรื่องเพลงพี่บีก่อน
อ่ะมา
ตอนนี้19 ปีแล้วปัจจุบันพี่บี
ครับ
ออกมาทำเองแล้วใช่ไหมไม่ได้สังกัดกับค่ายไหนแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพลงนี้ที่จะเอามาฝากเรานี่เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดป่ะครับ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุด
เพลงนี้ได้ใครเป็น produce ใครเป็นคนแต่งครับพี่แต่งเองไหม
เพลงนี้ผมแต่งทำนองเองปกติโดยส่วนใหญ่เพลงของผมผมจะแต่งทำนองเอง
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรครับใหม่ล่าสุดนี้
ชื่อเพลงนานนานครับ
นานๆ
ครับเป็นเพลงที่ช่วงหลังเนี่ยผมมาชอบวงดนตรีวง รุ่นน้องวงหนึ่งก็คือวง
โอ้ยพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องพูดขนาดนั้นก็ได้คือเราไม่ต้องบอกหรอกว่ามาชอบ
The ไม่
เดี๋ยวไม่ใช่วงเราพี่แน่นอนไม่ใช่วงเราหรอก
วง The Parkinson
อ๋อโอ้ยเราก็นึกว่า3 บาท 50
อันนี้ก็ชอบอันนี้ก็ชอบอันนี้ก็ชอบแต่ชอบอีกแนวนึง
แต่พาร์กินสันก็มานะเราก็ชอบนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ชอบไหมฮะ
เออใช่แนวเพลงเขาวิธีการร้องเขาอะไรมันดูน่าฟัง
เขาจะมีตัวตนที่ชัดเจนเขาจะเป็นแบบโซลอะไรเงี้ยซึ่งก็จะหายากแนวนี้ในบ้านเราพอเจอแล้วเราก็ต้องรีบติดต่อมาร่วมงานกันเจอกัน
ใช่ ครับ อ๋อก็หมายความว่าเพลงนี้ก็คือได้ทำงานร่วมกับพาร์กินสัน
ใช่ The Parkinson เป็นคน produce ก็คือทำดนตรีแล้วก็เขียนเนื้อร้องให้ผม
ได้ความว่าความพิเศษของเพลงนี้คือมีนักร้องหญิงมา featuring ด้วย
ใช่แล้ว
และนักร้องหญิงคนนั้นก็ไม่ใช่ใครเป็นน้องสาวของพวกเรานี่เองอ่ะขอเสียงให้น้องแปมไกอาหน่อยนะครับพวกเราเชิญค่ะน้องแปม
คือใคร มาแล้วจากโทนี่
สวัสดีค่ะ
คุยกันก่อนน้องแปม
ปิดประตูก่อนสวัสดีค่ะ
ทำไมถึงโคจรมาทำงานร่วมกันได้ครับพี่บีไปบอกน้องแปมมา featuring กับพี่
ผมไป หลอกล่อเข้ามาผมเห็นในผมดูรายการนี่แหละผมก็เฮ้ย
ครับ
น้องคนนี้ร้องเพลงเก่งมากเลยว่ะ
ร้องเพลงดี
ร้องเพลงดีมากเลยอ่ะเราคือเสียงแบบ
ครับ
เขาร้องแนวเขาจะร้องแบบ R&B Soul ได้อ่ะมันหายาก
ครับ
ผมกับการพาคินสันก็คุยกันว่าเฮ้ยมันต้องเป็นเพลงคู่อ่ะ พอมันต้องเป็นเพลงคู่ก็เลยนึกถึงคนแรกเลยก็โทรมาติดต่อเลย
แล้วรู้สึกยังไงตอนพี่บีติดต่อมา
ตกลงเลยค่ะไม่คิดเลยเลย
ทันทีเลย
ไม่คิดเลยเลยค่ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวมาฟังเพลงกันก่อนดีกว่า
มา
แล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับผมเดี๋ยวมอบไมค์ให้พี่บีก่อน
ครับผม
น้องแปมนะครับ
ค่ะ
นานๆครับผมบีพีระพัฒน์กับแปมไกอา
ทุกเวลานาทีที่ได้เคยมีให้กับความรัก ทุกๆวันจะมีความหมาย แต่เพราะอะไรทำไมพอยิ่งนานยิ่งเริ่มจะจางหายดูเหมือนยิ่งไกลถึงแม้ว่าไกลกว่าเดิม เสียงที่เคยได้ยินคำที่เคยพูดกันในวันนั้น
คำที่เธอบอ
คำที่เคยพูดแทนหัวใจ
ก มันช่างมีความหมา
วันนี้มันช่างเลือนลางคงไม่มีใครจะหยิบมาใช้แค่รักคำเดียว
ย ไม่รู้
รู้ต้องพูดอย่างไร เพราะว่าทั้งหัวใจที่มีนั้น มันจะย้ำให้เธอได้รู้ ต่อให้นานสักเท่าไร ต่อให้ดินและฟ้าพังทลายจะขอมีเธอคนเดียวในใจอย่างนี้จนวันสุดท้ายอาจจะลืมคำหวานหวานแต่ในใจไม่เคยลดน้อยลงสักวัน ก็เพราะในใจของฉันมีเธอผู้เดียว แม้วันคืนยาวนานจะอีกนานนานสักเพียงไหน
จะนานสักเท่าไร
จะขอมีเธอคนเดียวไม่ห่าง
จะมีเพียงแต่เธอ
จะรู้ไหมวันเวลาอาจจะทำให้ดูว่าจืดจาง แต่ไม่ต้องกลัวตัวฉันจะเป็นอย่างเดิม ก็เพราะว่าทั้งหัวใจที่มีนะ ยังคงจะย้ำให้เธอได้รู้ ต่อให้นานสักเท่าไหร ต่อให้ดินและฟ้าพังทลายจะขอมีเธอคนเดียวในใจอย่างนี้จนวันสุดท้ายอาจจะลืมคำหวานหวานแต่ในใจไม่เคยลดน้อยลงสักวัน ก็เพราะในใจของฉันมีเธอผู้เดียว Hey, hey. Oh, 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 hey, hey. ต่อให้นานสักเท่าไหร ต่อให้ดินและฟ้าพังทลายจะขอมีเธอคนเดียวในใจอย่างนี้จนวันสุดท้ายอาจจะลืมคำหวานหวานแต่ในใจไม่เคยลดน้อยลงสักวัน ก็เพราะในใจของฉันมันบอกว่านานสักเท่าไหร จะดินและฟ้าพังทลายจะขอมีเธอคนเดียวในใจอย่างนี้จนวันสุดท้ายอาจจะลืมคำหวานหวานแต่ในใจไม่เคยลดน้อยลงสักวัน ก็เพราะในใจของฉันมีเธอผู้เดียว
โอ้ กุ้งกิ้งเสียงน้องแปมใสเป็นแก้วเลยโอ้เพราะมากครับพี่
เหนื่อยไหมครับ
มีการปล่อยให้ดาวน์โหลดอะไรยังไง
ตาม format ต่างๆ มีทุกอัน JOOX ก็มี
ใช่ครับ ฮะ
ก็โทรไปโอเปอเรเตอร์บอกเขาจะเอาเพลงพี่
นานๆ
จบ iTunes ก็มี
MV
iTunes ก็โหลดได้
ไหนๆก็มาแล้วผมขออนุญาตให้พี่บีอยู่กับผมอยู่กับ
ใช่ ครับ
Six Studio อีกสักสัปดาห์หนึ่งเสาร์หน้า
ได้เลยฮะเดี๋ยวผมไปเปิดห้องรอแถวๆนี้
นะครับ น้องแปม
ต้องนอนอยู่อีก6 คืนเลยเหรอคะ
น้องแปมดูแลด้วย
ฮะ
ฝากน้องแปมฝากพี่บีไว้กับน้องแปมด้วย
เดี๋ยว พาพี่ไปดรีมเวิลด์
อ๋อ
<laughs> วันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณพี่บีมากนะครับขอบคุณน้องแปมนะครับ
ฮะขอบคุณครับ